โอเค มีสายเข้ามาพอดี เดี๋ยวเรามารับสายกันก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับจากไหนครับ
จากแนนค่ะ
ครับผม คุณแนนว่าไงครับ
เอ่อพอดีอาจจะต่อหลังคาคลุมโรงรถที่บ้านนะคะคือคือมันเป็นที่จอดรถแบบสองคันนะคะแต่ว่าไม่อยากได้เสาให้มันมาขวางสเปซข้างล่างเลยเพราะว่าที่มันค่อนข้างแคบอะค่ะ
ต่อโรงรถที่บ้านใช่ไหมตอนนี้บ้านคุณแนนเป็นบ้านแบบไหนอ่ะ
อ่า เป็นบ้านเดี่ยวอะค่ะที่มีที่จอดรถข้างหน้าสองคันนะคะแต่ว่ามันไม่มีหลังคาคลุมเป็นบ้านสองชั้นค่ะ
บ้านเดี่ยว เนี่ย เป็นบ้านสองชั้นอ่าแล้วก็รอบๆบ้านไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็เป็นที่จอดรถเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อพอเป็นที่จอดรถปุ๊บเนี่ยเราต้องการต่อต่อหลังคาออกมานะครับซึ่งตอนนี้จอดรถบนที่โล่งใช่ไหมไม่ได้จอดรถใต้บ้านใช่ไหม
หลังคา บนที่โล่งเลยค่ะ
บนที่โล่งใช่ไหมวิธีการทำนะครับมันก็อาจจะต้องทำโครงสร้างของเสาเนี่ยขึ้นมาใหม่เลยอาจจะเป็นสี่ต้นนะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบแผ่นหลังคาเมทัลชีทหรือว่าโพลีคาร์บอเนตอะไรพวกนี้ครับ
อืมค่ะ
เข้าไปแล้วก็สามารถเสียบรถเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการทำเนี่ยครับมันอาจจะต้องทำฐานรากก่อนทำตอม่อขึ้นมาก่อนเสริมโครงขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่หลังคาหลังคาเนี่ยก็เป็นพวกเมทัลชีทก็ได้ถ้ามันไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามนะครับหรือว่าถ้าเอาให้มันดูทันสมัยหน่อยดูโปร่งๆหน่อยเงี้ยครับก็อาจจะใส่เป็นพวกโพลีคาร์บอเนตอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ครับมันจะมีพวกหลังคาแอมเพลมอ่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอะคริลิกอะฮะไอตัวอะคริลิกตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวหนาๆหน่อยตัวนี้มันสามารถทำให้ใสก็ได้นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็มีตัววัสดุเนี่ยให้เลือกประมาณนี้
ค่ะ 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 อืม อืมค่ะ
นะครับแต่คุณแนนบอกว่ากลัวตัวเสามันจะเยอะใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าทำเป็นเกาะกับตัวโครงสร้างบ้านไปเลยได้ไหมคะแบบไม่ให้มันมีเสาอะค่ะ
ครับ
มันจะยื่นได้เยอะไหมอะ
ปกติแล้วครับเวลาถ้าสมมติมันมีตัวตัวอาคารบ้านอยู่แล้วเนี่ยคุณแนนจะยื่นเป็นเหมือนหลังคาเหมือนหลังคากันศาสตร์ใช่ไหมพวกนี้เนี่ยเวลาเรายื่นหลังคาเนี่ยครับเรายื่นได้แค่เป็นประมาณกันศาสตร์เองประมาณเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบเนี่ยครับเป็นเหมือนโครงสร้างเนี่ยเจาะพุกเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถยื่นมาได้แค่นั้นเองนะครับไม่เยอะประมาณเมตรเมตรยี่สิบแค่นี้มันก็ห้อยได้แค่นั้นเองไม่งั้นถ้าเรายื่นเยอะมากเนี่ยครับแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันจะดึงหลังคาเราลงตกได้นะครับถ้าเราจะทำเป็นโรงรถเนี่ยครับรถคันนึงเนี่ยมันกว้างประมาณห้าเมตรห้าสิบที่จอดรถนะฮะห้าเมตรห้าสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราคุมแค่เมตรยี่สิบเนี่ยมันก็ไม่พอเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องทำโครงสร้างของเขาใหม่ขึ้นมาเลยอาจจะเป็นเสาสี่ต้นเลยก็ได้ครับแล้วก็ขยับออกไปหน่อยอะไรเงี้ยฮะให้จัดจัดรูปแบบของพื้นที่เนี่ยให้มันเหมาะสมแบบนั้นจะเหมาะสมกับการทำหลังคาคุมมากกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อืมแต่ก็คือไม่ต้องเป็นโครงสร้างที่แบบจริงจังหล่ออะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
อื ม อาจจะต้องมีฐานรากครับคือคุณแอนคิดว่าจะไปแบบปักเสาเหล็กใช่ไหมบนพื้นได้เลยใช่ไหม
อืม ประมาณนั้นได้ไหมคะ
ก็คืออย่างนั้นเนี่ยเวลาทำเนี่ยครับถ้าเราไปปักเสาเหล็กบนพื้นเนี่ยพื้นเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่จอดรถเนี่ยผมเดาว่ามันคงเป็นพื้นหล่อในที่ก็คือเทคอนกรีตวางไวเมทแล้วก็เทคอนกรีตไปเลยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเอาเสาเนี่ยไปวางสี่ต้นตรงนี้ครับน้ำหนักของเสาเนี่ยครับมันลงเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ทรุดได้หรือร้าวแยกได้นะครับพอเวลามันร้าวมันแยกปุ๊บเนี่ยโครงสร้างของเราเนี่ยอาจจะบิดได้พอบิดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้ทรุดลงมาหรือล้มได้นะครับวิธีการทำให้มันยั่งยืนเนี่ยให้มัน
อืมค่ะ อืม
มีปัญหาน้อยที่สุดเนี่ยครับคุณแน่ต้องทำฐานรากขึ้นมาเป็นฐานรากตอม่อเล็กๆแล้วก็ใส่ตัวเหล็กเนี่ยครับเชื่อมขึ้นไปแล้วก็เป็นโครงสร้างสี่อันเลยแล้วก็ยึดข้างบนเนี่ยครับให้เชื่อมถึงกันนะครับ
อ๋อค่ะ
อืมตรงนี้ปรึกษาช่างทั่วๆไปก็น่าจะให้คำตอบได้ครับไม่ยากตรงนี้
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผมได้เลยคุณแนนมีคำถามอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ครับผมคุณแนนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม กับคำถามของคุณแนนเนาะต่อลงรถเนาะบางทีเนี่ยครับเราอยากจะยื่นหลังคามาจากของเก่าเลยใช่ไหมเพราะว่าบ้านเก่าเนี่ยเรามีชายคาอยู่แล้วเนาะอยากจะยื่นออกมาให้มันคุมลงรถได้เนี่ยอย่าไปยื่นเยอะนะครับมันอาจจะทำให้หลังคาเนี่ยทรุดลงมาพังลงมาทับรถเราก็ได้อาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการทำโครงสร้างเสาขึ้นมาใหม่เนาะโอเค